เทศบาลนครแม่สอดเข้าร่วมการประชุมคณะกรรมการโรคติดต่อติดตามสถานการณ์โควิด สิบเก้า พิจารณามาตรการควบคุมโรคในพื้นที่อำเภอแม่สอด รวมทั้งการบริหารจัดการวัคซีน การจัดการโรงพยาบาลสนามและเรื่องอื่นๆที่เกี่ยวข้องค่ะ
ณ ห้องประชุมชั้นสองที่ว่าการอำเภอแม่สอดเขตเทศบาลนครแม่สอดว่าที่ร้อยตรีประเสริฐปวงละครนายกเทศมนตรีนครแม่สอดสั่งการให้นายกนวัฒน์เพชรก้อนเจ้าหน้าที่กองสาธารณสุขชำนาญการเทศบาลนครแม่สอดเข้าร่วมการประชุมคณะกรรมการโรคติดต่อติดตามสถานการณ์โควิด สิบเก้า พิจารณามาตรการควบคุมโรคในพื้นที่อำเภอแม่สอดรวมทั้งการบริหารจัดการวัคซีนการจัดการโรงพยาบาลสนามและเรื่องอื่นๆที่เกี่ยวข้องโดยมีนายพงษ์รัตน์พิรมรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดตากเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการโรคติดต่อครั้งที่ สามสิบสาม ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ และมีนายชัยพฤกษ์เชียนทันรักในอำเภอแม่สอดเจ้าหน้าที่ภาครัฐและภาคประชาชนเข้าร่วมประชุมขณะที่คณะกรรมการพร้อมหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมประชุมผ่านระบบวิดีโอคอนเฟอเรนซ์โดยที่ประชุมได้รับทราบสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า และในที่ประชุมได้ร่วมกันพิจารณามาตรการควบคุมโรคโควิด สิบเก้า ในพื้นที่อำเภอแม่สอดโดยเบื้องต้นเสนอให้มีการยกระดับมาตรการทางด้านสังคมในพื้นที่ที่มีการระบาดได้แก่งดดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในร้านอาหารร้านอาหารให้นั่งรับประทานได้ไม่เกินเวลา ยี่สิบนาฬิกาถ้าเกินเวลาที่กำหนดให้นำกลับไปที่บ้านรวมถึงร้านจำหน่ายอาหารในห้างสรรพสินค้างดจัดกิจกรรมการรวมกลุ่มตามประเพณีนิยมยกเว้นงานบวชงานศพคนร่วมงานไม่เกิน ห้าสิบ คนศูนย์การค้าห้างสรรพสินค้าเปิดได้ไม่เกินเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาโรงแรมหอพักบ้านเช่าให้รายงานข้อมูลผู้เข้าพักให้กับฝ่ายปกครองแรงงานต่างชาติห้ามออกนอกเคหสถานในช่วงเวลา ยี่สิบถึงสี่นาฬิกาส่วนประชาชนทั่วไปขอความร่วมมืองดหรือชะลอการเดินทางระหว่างเวลา ยี่สิบสามถึงสี่นาฬิกาคลินิกและร้านขายยาต้องส่งผู้ป่วยที่มีอาการไอไข้เจ็บคอเข้าตรวจที่คลินิก เอ อาร์ ไอ ทุกรายเป็นต้นโดยจะมีคำสั่งจังหวัดตากแจ้งให้ทราบมาตรการที่แท้จริงอย่างเป็นทางการอีกครั้งส่วนการบริหารจัดการวัคซีนล่าสุดจังหวัดตากได้รับวัคซีนแอสตราเซเนกา แปดพันสี่ร้อย โดสเบื้องต้นจะนำไปฉีดในพื้นที่อำเภอแม่สอดที่กำลังมีการระบาดของโรคก่อน ห้าพัน โดสส่วนวัคซีนที่เหลือจะกระจายไปตามอำเภอต่างๆโดยจะฉีดให้แก่ผู้สูงอายุที่ลงทะเบียนจองไว้ก่อนตามลำดับขณะที่วัคซีนซีโนแวคล่าสุดได้รับมา สองพั พันเจ็ดร้อยยี่สิบ โดส จะนำไปฉีดเป็นวัคซีนเข็มสองทั้งหมด ด้านการจัดการโรงพยาบาลสนามคาดว่าจะสามารถเปิดโรงพยาบาลสนาม ห้าอำเภอชายแดนที่อำเภอแม่สอด เพื่อรองรับผู้ป่วยได้เช่นเดียวกันกับโรงพยาบาลสนามมทรล้านนาตาก ที่จะสามารถเปิดรับผู้ป่วยคนไทยจากต่างจังหวัด ที่มีภูมิลำเนาจังหวัดตากและแจ้งความจำนง ผ่านศูนย์คนตากไม่ทิ้งกันได้ เช่นเดียวกัน นอกจากนี้ยังได้เตรียมจัดตั้งโรงพยาบาลสนามเพิ่มเติม ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏกำแพงเพชรแม่สอด และที่มสวโพธิวิชลัยแม่สอดด้วย